สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์สีประจำวันศุกร์สีอะไรคะ สีฟ้านั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ วันสุดท้ายนะคะของหน่วยผักผลไม้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงชนิดของผัก ลักษณะสีของผัก ชื่อของผลไม้ รูปร่างลักษณะและสีของผลไม้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่อง วิธีรับประทานผักผลไม้นั่นเองค่ะ วิธีรับประทานผักผลไม้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆซื้อผักและผลไม้มาใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องทำอะไรก่อนเลย ล้างผักผลไม้นะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะผักผลไม้ที่เรานำมารับประทานนะคะ อาจจะมีสารพิษหรือสิ่งสกปรกนะคะ ติดอยู่นะคะ เราจึงควรล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะนำมารับประทานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการปอกเปลือกนั่นเองค่ะเด็กๆปอกเปลือกก่อนรับประทานผักหรือว่าผลไม้นะคะ อย่างเช่นผักที่มีเปลือกเนี่ยอย่างเช่นมีอะไรบ้างมีหัวไชเท้านะคะ มีบวบนะคะ แล้วถ้าเป็นผลไม้นะคะเด็กๆแตงโมใช่ไหมคะ ที่มีเปลือกหนาๆเลยนะคะ ส่วนผักผลไม้นะคะที่กินได้ทั้งเปลือกนะคะ เรายิ่งจะต้องล้างให้นานๆล้างให้มากๆนะคะ มีอะไรกันบ้างเอ่ยถ้าเป็นผักก็จะมีแตงกวา แล้วก็มะเขือ แล้วถ้าเป็นผลไม้นะคะ มีฝรั่งนะคะ มีองุ่น มีชมพู่ที่เราสามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ผักผลไม้นะคะ กินแล้วก็มีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเอง สามารถที่จะกินได้ทุกวันเลยนะคะเด็กๆ ผักผลไม้นะคะ บางชนิดเนี่ยอาจจะทานได้ตามฤดูกาลแค่นั้นนะคะ มีอะไรกันบ้างคะที่จะเป็นผลไม้ที่ตามฤดูกาล จะมีทุเรียน เด็กๆรู้จักทุเรียนใช่ไหมคะ เงาะนะคะ นี่ก็คือผลไม้ตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้นะคะถึงวิธีรับประทานผักผลไม้นะคะ และเรียนรู้นะคะในหน่วยผักผลไม้ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ และต่อด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ใบงานนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
นี้ดีจังเลย เรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกัน Hurrah hooray ตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน
ตบเท้ากัน
หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรามาตบเท้ากัน ขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราขยิบตากัน หมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราหมุนรอบตัวกัน ฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราส่งเสียงฮูราฮูเร่
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้คุณครูเล็กจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันค่ะค่ะเด็กๆอยากปั้นดินน้ำมันอีกไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากปั้นดินน้ำมันแล้วนะคะเด็กๆไปเตรียมดินน้ำมันมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆปั้นตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะเด็กๆอยากปั้นอะไรเด็กๆก็จินตนาการไปได้เลยนะคะค่ะเรามาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ปั้น รูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ค่ะรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะสามเหลี่ยมสีอะไรคะ ค่ะสีเขียวเก่งมากค่ะต่อไป รูปอะไรคะ รูปวงกลมค่ะวงกลมสีอะไรคะเด็กๆสีเหลืองค่ะ ต่อไป รู้ไหมคะรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมสีอะไรคะเด็กๆสีส้มค่ะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ ปั้ อะไรคะ ถ้าเด็กๆปั้นได้แล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ
จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะ ในหน่วย ผักผลไม้นั่นเองค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะครูแก้มจะมาสอน เรื่องใดกับเด็กๆนะคะ เด็กๆติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ